มีคนเป็นพ่อเป็นแม่คนไหน เคยได้ของขวัญจากลูกๆ ที่เจ๋งกว่านี้ไหม อยู่ดีๆ ลูกชายสองคนนี้ก็เรียกพ่อกับแม่ขึ้นมาที่ห้อง เมื่อพ่อกับแม่เดินเข้ามา ลูกๆยื่นของขวัญให้ พร้อมบอกว่าเป็นของขวัญวันเกิด พอเปิดออกมาปรากฏว่าเป็น iPhone สิบห้า Pro Max กับ AirPods อย่างละสองเครื่อง คนเป็นพ่อเป็นแม่ไม่ได้ดีใจเลยสักนิด พวกเขาไม่อยากให้ลูกๆใช้เงินสิ้นเปลือง และยืนยันว่ามันเป็นของขวัญที่ราคาแพงเกินไป แต่ลูกทั้งสองคนดูไม่ได้สนใจ และพูดต่ออีกว่า เดือนหน้าครอบครัวเราต้องไปฮาวายกันนะ เห็นพ่อกับแม่เนี่ยบอกว่าอยากไป จากนั้นเขาก็โชว์ตั๋วเครื่องบิน First Class พร้อมที่พักทั้งหมดที่ถูกจองไว้หมดแล้ว พ่อดูตกใจมาก และพูดขึ้นว่านี่แกล้งกันใช่ไหม ลูกเนี่ยอมยิ้มพร้อมทั้งบอกว่าไม่ได้แกล้งนี่เรื่องจริง จากนั้นก็หยิบบัตรเครดิตชื่อพ่อกับแม่ให้คนละใบ แล้วบอกว่าให้ทั้งสองคนเอาไปซื้อของเตรียมไปเที่ยว และกำชับว่าใช้ได้เลยเต็มที่ เพราะบัตรเนี่ยไม่มีวงเงิน แค่บัตรเครดิตไม่จำกัดวงเงินก็ดูเวอร์แล้ว ต่อมาลูกชายบอกให้พ่อกับแม่อย่าลืมไปลาออกจากงานที่ทำด้วย ตอนนี้ไม่ต้องหาเงินแล้ว ลาออกมาใช้เงินได้เต็มที่เลย พวกเขาบอกว่าทั้งคู่มีธุรกิจออนไลน์ที่ทำอยู่ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องเงิน พ่อกับแม่ยังถามต่อไปว่า จ่ายค่าตั๋วค่าที่พักไปเท่าไหร่กันเนี่ย ปรากฏว่าค่าตั๋วทั้งหมด สองหมื่นเก้าพัน เหรียญ ส่วนค่าที่พัก สองหมื่นเจ็ดพัน เหรียญ รวมๆแล้วประมาณ สองล้านบาทไทย แน่นอนว่าพ่อกับแม่เนี่ยตกใจมาก และดูไม่ค่อยอยากจะเชื่อเท่าไหร่ บอกมาดีๆ ได้เงินกันมากี่บาท คนเป็นแม่ถาม ลูกชายจึงเปิดให้ดู สรุปเดือนที่แล้วพวกเขาสองคนทำเงินไป เจ็ดแสน เหรียญ หรือประมาณ ยี่สิบสี่ ล้านบาท พ่อดูก็ช็อกกับตัวเลขที่ได้ยิน ส่วนแม่ยิ้มดีใจ และพยายามจะตบมือกับสามี ทั้งคู่เชื่อแล้วว่านี่เป็นเรื่องจริง ลูกๆของพวกเขาทำสำเร็จ พวกเขาไม่ต้องทำงานหาเงินต่อไปอีกแล้ว เก่งมากๆจริงๆครับ เห็นแล้วก็อดดีใจด้วยไม่ได้ เพื่อนๆคิดยังไงกับเรื่องนี้ คอมเมนต์บอกเจ้าบ้านนะครับ